สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Daily Update ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของแมนยูรายวันกันนะครับ คริสวิลเลอร์ครับ นักข่าว tier สามจาก Daily Mail รายงานว่าจริงๆแล้วโซฟียาน อัมราบัตเนี่ยใกล้ที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา จนกระทั่งเกิดปัญหาในนาทีสุดท้าย และทำให้ลิเวอร์พูลไปเซ็นสัญญากับไรอัน กาเวนเบิร์กแทน ซึ่งปัญหาที่ว่าเกิดขึ้นจากทางฝั่งของอัมราบัตเอง ผมว่าเขาน่าจะอยากย้ายมาร่วมทีมเราเนี่ยแหละครับ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้น ทีมเราน่าจะเดินเรื่องตอนช่วงท้ายเลยก็ว่าได้ ก็เลยตัดสินใจครับ มาทีมเราดีกว่าเนาะ เพราะใจเขาอยากมาแหละตามที่เรารู้กัน นอกจากนี้ครับ เขารายงานเกี่ยวกับเรื่องราวในทีมของเราด้วยนะ ตัวคริสวิลเลอร์เนี่ย เขาบอกว่าเอริก เทนฮากได้จัดเลี้ยงบาร์บีคิวในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับสำหรับครอบครัวของผู้เล่นและทีมงานที่แคริงตัน เทนฮากต้องการทราบถึงความพยายามของเครือข่ายสนับสนุนทีมงานของสโมสรเนี่ยตลอดจนนักเตะ และว่ากันว่าเขาเดินไปรอบห้องครับเพื่อพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวอีกด้วย อีกหนึ่งเรื่องของนี้ครับ เจดอน ซานโช่เนาะ Sky Sport ครับ สื่อกีฬาชื่อดังเนี่ยก็รายงานเกี่ยวกับปัญหานี้ เขาบอกว่าตัวซานโชเองเนี่ยยังได้รับการดูแลนะครับ โดยเทรนเนอร์และโค้ชฟิตเนส รวมไปถึงได้รับการช่วยเหลือทางด้านการแพทย์ และการเข้าถึงองค์ประกอบสำคัญทั้งหมดของศูนย์ฝึกซ้อม เว้นแต่ว่าไม่ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วนั่นเอง ผู้บริหารของแมนยูบางคนเนี่ยพยายามจะแก้ไขสถานการณ์นี้ ผู้เล่นบางคนเองก็เห็นใจตัวซานโช แต่ว่าก็ไม่มีใครเห็นด้วยนะครับ กับการที่ซานโชโพสต์ข้อความแบบนั้นใน Twitter สุดท้ายครับ เอริก เทนฮากเนี่ยก็ไม่มีการกลับคำในกรณีนี้ เขาไม่สามารถทนต่ออำนาจของเขาที่ถูกทำลายโดยผู้เล่นในพื้นที่สาธารณะ แมนยูยืนยันนะครับว่ากุญแจสำคัญในเรื่องนี้คือคำขอโทษจากเจดอน ซานโชเพื่อแก้ปัญหานี้ ผมว่าคงไม่จบง่ายๆนะ เพราะดูแล้วซานโชก็ไม่อยากขอโทษอะต้องพูดคำนี้ แล้วก็ล่าสุดนี่ปิดบัญชีไปแล้วด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่เห็นด้วยว่าซานโชควรขอโทษ และต้องได้รับบทลงโทษจากการกระทำนี้ เขาไม่ได้เล่นดีเลยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่เข้ามาร่วมทีมของเรา มีบางนัดแหละที่ทำได้ดี แต่มันก็ยังไม่ใช่ฟอร์มที่ควรจะเป็นกับการได้รับค่าเหนื่อยในระดับนั้น เขาควรทำได้ดีกว่านี้ และควรเห็นแก่ทีมเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าสุดท้ายคุณไม่มีชื่อในเกมเนี่ย สิ่งที่คุณควรทำคือการตั้งใจครับ และพัฒนาตัวเองมากขึ้น อย่างที่เคยได้พูดไปครับในคลิปเก่าว่าเอริก เทน ฮากและสโมสรช่วยซานโชไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ฤดูกาลก่อน แล้วมันเหมาะสมหรอกับการที่ซานโชออกมาทำแบบนี้ สุดท้ายครับคำขอโทษสำคัญที่สุดจริงๆ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ คงไม่จบง่ายๆอย่างที่บอก ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ